รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในบ้านเมืองนั้น มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี แต่หากอยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รางวัลประธานโล่เกียรติคุณและเข็มเชิดชูเกียรติประชาบดีผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่นแก่ผู้อยู่ในภาวะยากลำบากจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสประเภทสื่อที่นำเสนอกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อยู่ในภาวะยากลำบากประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
บริษัท เอ็ม เอส เอส Cable ที วี จำกัดสาขาพิษณุโลกร่วมกับ หนังสือพิมพ์เสียงมหาชน เสนอ
ชีวิตนี้มุมดีๆมีทุกคน มีตัวตนแต่ละคน กลับอ้างว้าง ให้รางวัลชีวิตเขาไกลอปาง เป็นตัวอย่างคนรุ่นหลังยังศรัทธา มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา
สนับสนุนการทำความดีโดย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก ร้านดวงดีศูนย์รวมพระบูชา ร้านตัดชุดกีฬารุ่งสปอร์ต พยงปิโตเลียม สจเศรษฐากิติจารุลักษณ์ ร้านโอท็อปสมุนไพรบึงพระ ศูนย์รวมสินค้าโอท็อปทั่วไทย ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ สะอาดปลอดภัย ไร้เคมี ยาน้ำมันผสมไพลได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา มีสรรพคุณบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ใส่แผลแก้คัน รักษาริดสีดวงทวาร แมลงสัตว์กัดต่อย ปวดฟันหายใน สิบ นาที ไม่มีส่วนผสมของเมทิลเซลิไซเลตที่ทำให้ระคายเคืองผิว และสมุนไพรคลายอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย เพียงฉีดพ่นไม่ต้องนวดก็หาย สบาย และยังมีผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกายอีกมากมาย เชิญแวะชมสินค้าได้ที่ วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรบึงพระ โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สาม ห้า ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก สี่ แปด สอง เก้า ห้า ช่วงคอยความหวัง ความยากจนไม่เคยบ่นให้ใครเห็น แสนลำเค็ญสักแค่ไหนใจยังสู้ ตัวคนเดียวหาเงินเลี้ยงในครอบครัว แม้รู้ตัวว่าเป็นหญิงแต่สู้ทน เมื่อสามีของตนเองนั้นล้มป่วย ไม่เคยช่วยตัวเองได้แสนสับสน อยู่ในบ้านหลังเล็กๆที่ยากจน ชีวิตตนและสามีสู้ต่อไป ชีวิตที่เลือกเกิดไม่ได้ ไม่มีใครที่อยากจะเกิดมามีร่างกายที่พิการ ประกอบกับมีฐานะที่ยากจน แต่จะทำอย่างไรได้ในเมื่อเกิดมาแล้ว ต่างก็ต้องดิ้นรนทำมาหาเลี้ยงชีพ เพื่อความอยู่รอดของครอบครัว ดังเช่นมุมหนึ่งของชีวิต นายรัตน์สีม่วง อายุ ห้าสิบสอง ปี พักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หมู่ที่สาม ตำบลวังทอง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกสวัสดีค่ะคุณผู้ชม ในสัปดาห์นี้ ทางทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิต ได้ลงพื้นที่ไปที่ตำบลวังทอง หมู่ที่สาม เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมกับคุณป้าเกตกนกศรีทิมรัตน์ซึ่งเป็นมารดาของคุณตั๊กสิริพรอยู่ยอดและเจ๊อาบางระกำ ก่อนอื่นเปิ้ลขอย้อนไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งปีเต็มที่เราได้เข้าไปช่วยเหลือบ้านหลังนี้และล่าสุดความช่วยเหลือครั้งนี้ได้เกิดขึ้นอีกครั้งเปิ้ลได้รับการติดต่อจากคุณป้าเกตกนกศรีทิมรัตน์มารดาของคุณตั๊กสิริพรอยู่ยอดว่าให้หาเคสผู้ยากไร้ผู้พิการเสร็จแล้วทางทีมงานได้นัดวันลงพื้นที่พร้อมกับคุณป้าโดยทีแรกนั้นคุณตั๊กสิริพรอยู่ยอดและคุณนุ้ยเชิญยิ้มจะมาร่วมมอบของและถ่ายรายการด้วยแต่เนื่องจากภารกิจในการแสดงทางทีวีนั้นมีคิวมากมายจึงไม่สามารถมาร่วมถ่ายรายการกับทีมงานมุมชีวิตได้ความช่วยเหลือไม่หยุดนิ่งทีมงานลงพื้นที่ทันที ได้เก็บภาพบรรยากาศชีวิตความเป็นอยู่ของสามีภรรยาที่ลูกชายตัวเล็กนั้นเสียชีวิตด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการเดินเข้าป่าไปเก็บหัวลูกระเบิดบริเวณหลังค่ายบรมไตร ระเบิดกับทำงาน ลูกชายคนที่สามเสียชีวิตด้วยวัยเพียงแค่สิบขวบส่วนลูกชายคนที่หนึ่งเคยบอกกับตนว่าไปอยู่ที่จังหวัดอ่างทองไม่เคยติดต่อกลับมาหาพ่อกับแม่ลูกคนที่สองทำงานรับจ้างอยู่ที่อำเภอบางระกำส่งเงินมาให้ใช้สิบวันประมาณห้าร้อยบาท นายรัฐทุกวันนี้สภาพร่างกายของตนเองกลายเป็นคนพิการเดินไม่ได้กระดูกผุผ่าตัดเสริมเหล็กข้างหลังเมื่อวันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกไม่สามารถออกไปทำงานรับจ้างข้างนอกบ้านได้อีกแล้วภาระทุกอย่างจึงตกอยู่กับภรรยาของตนต้องทำงานหนักออกไปรับจ้างล้างรถและรับจ้างทั่วไปใครจ้างอะไรก็ได้เงินมาก็จะทำทุกอย่างเพื่อนำเงินมาซื้อข้าวกับข้าวมาให้กับสามีของตนในเมื่อสามีของตนเองเมื่อก่อนเคยเป็นผู้นำครอบครัวทำงานช่วยกันสองคนถึงวันนี้รายได้หายไปหนึ่งคนตนจึงต้องทำงานหนักมากขึ้นถามว่าผู้เป็นภรรยาจะทนอยู่ในสภาพแบบนี้ได้ไหมต้องทนได้เพราะความรักความสงสารเคยลำบากมาด้วยกันแล้วจะทิ้งจะขว้างฉันทำไม่ได้ ผัวเมียกันฉันสงสารเขานี่คือคำพูดของภรรยาที่เปิ้ลได้สอบถามความรู้สึกลึกๆที่ต้องคอยดูแลสามีของตนที่พิการจากสภาพบ้านที่ได้เห็นและลงพื้นที่ครั้งที่สองเป็นบ้านไม้หลังคามุงสังกะสีพื้นบ้านก็เป็นไม้ไผ่และพื้นไม้เก่าๆต้องค่อยๆเดินเพราะเสาบ้านปวกกินสภาพบ้านเอนไปทั้งหลังแล้วไม่น่าเชื่อว่าสภาพบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลวังทองอำเภอวังทองแต่ยังขาดการเหลียวแลกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในพื้นที่ ชีวิตของสองสามีภรรยาคู่นี้ต้องทนอยู่ในสภาพแวดล้อมและบ้านที่ทรุดโทรมไม่สามารถที่จะซ่อมแซมและปรับปรุงให้สภาพบ้านนั้นดีขึ้นเพราะบ้านหลังนี้ใกล้จะพังลงมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้คุณผู้ชมคะรายการมุมชีวิตให้ความช่วยเหลือจนถึงที่สุดโดยหนึ่งในบ้านหลังนี้ได้ถูกคัดเลือกเข้าโครงการสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้ของธนาคารอาคารสงเคราะห์แต่ติดปัญหาเรื่องที่ดินของบ้านหลังนี้จึงไม่สามารถสร้างบ้านให้ได้นะคะทางรายการหวังว่าเทปนี้เมื่อออกอากาศเป็นครั้งที่สองแล้วนั้นหน่วยงานที่รับผิดชอบและมีส่วนเกี่ยวข้องในพื้นที่ขอความเมตตาสงสารสองสามีภรรยาคู่นี้ให้เขาได้มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้นะคะ
ให้แม่มาทำบุญกับผู้ ผู้ยากไร้ผู้พิการ
ยากไร้ เออ
ก็เลยเป็นตัวแทนมาให้ลูกนะคะแล้วก็เจ๊อาก็มาร่วมด้วย
เออ มามาร่วมด้วยมาเป็นเพื่อนกัน
มาร่วม มามาร่วมช่วยกันทำบุญเนาะก็เนี่ยก็มีของเท่าที่เห็นนี่แหละเนาะพร้อมกับเงินนะเจ๊อา
จ้าจ้าจ้า
จ้ะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าป่วยเนาะเท่าที่เป็นอยู่นี่ก็ขอให้หายไวๆนะคะ
วันไหนคือ
ค่ะหายวันหายคืนนะคะ
จะได้อยู่เป็นเพื่อนกันเนาะ
ค่ะ จ้ะ มามาเอาขนมเค้ก
นี่ตักลีลาขนมเค้กตักลีลา
เอามาเจ๊ ค่ะ
ทำด้วยใจ
ทำด้วยใจขนมตักลีลา
ฝีมือยอดเยี่ยม หาซื้อไม่ได้นะแต่อร่อยจริงๆอร่อยมาก
หาซื้อไม่ได้แล้วทำทำไมเนี่ย
ทำเองไงทำเองทำที่บ้านคุณอ้อยทำด้วยใจ
ขนาดขนาดมาด้วยกันนั้นเนี่ย
หาซื้อยาก
สนับสนุนการทำความดีโดยร้านโชคเจริญพาณิชย์ถนนสนามบิน
เรียนดี เข้าใจง่าย ใช้ภาษาอย่างถูกวิธี ต้องที่ มาย อิงลิช
ขอเชิญลิ้มลองข้าวผัดปลาทู ข้าวผัดแกงเขียวหวาน ข้าวผัดต้มยำทะเล ข้าวไข่ห่อ อาหารตามสั่ง รับทำข้าวกล่อง กับร้านอาหารจานเดียวอยู่ ถนนพระองค์ขาว ติดโรงแรมเกียรติวิมล ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า
ช่วงสร้างพลังใจ และในวันนี้ได้มีคณะผู้ที่ใจบุญใจกุศลจากโครงการร้อยดวงใจทำความดีถวายแด่องค์ราชันและองค์ราชินีนำโดยนายสุวิทย์ศรีสุขประธานชมรมจิตอาสาพัฒนาสังคมจังหวัดพิษณุโลกและบรรณาธิการหนังสือพิมพ์เสียงมหาชนร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก รวมถึงทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิต ได้ร่วมกันนำข้าวสารอาหารแห้ง พร้อมเงินสดมามอบให้ โดยมีรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง คุณเกตกนกศรีทิมรัตน์ เจ้าของกิจการขนมเค้กกล้วยหอมอบน้ำผึ้ง สูตรคุณยายตั๊กลีลา มารดาของคุณตั๊กสิริพรอยู่ยอด และนุ้ยเชิญยิ้ม มอบข้าวสารอาหารแห้ง พร้อมเงินสดจำนวน สามพัน บาท สอง คุณรัชดาอยู่สุข หรือเจ๊อาบางระกำ เจ้าของกิจการร้านอนุพรการเกษตร ร้านอยู่ตรงข้ามสถานีตำรวจบางระกำ มอบข้าวสารอาหารแห้ง พร้อมเงินสดจำนวนหนึ่ง สาม ร้านดวงดีศูนย์รวมพระบูชา มอบพระบรมฉายาลักษณ์หนึ่งรูป สี่ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ฝ่ายปฏิบัติการภาคเหนือ มอบผ้าห่มนวมจำนวนหนึ่งผืน ห้า คุณบินบรรลือฤทธิ์ ฝากยาสามัญประจำบ้าน โดยผ่านทางทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิต นำมามอบให้กับผู้ยากไร้ผู้พิการ หก กองทุนคุณแม่สนิทศรีสุข
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้ก็ลายนี้เป็นลายที่สองนะคะ เห็นสภาพแวดล้อมแล้ว หดหู่ใจมาก ก็เราก็ไม่คิดว่า บ้านเมืองเราจะมีคนที่ยากไร้ลำบาก
ใช่
มากขนาดนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่มีโอกาสมามาช่วยเหลือเขา ถึงมันจะไม่มากนัก แต่เราก็มาด้วยใจค่ะ วันนี้มาเป็นตัวแทนของตั๊กลีลา แล้วก็นุ้ยเชิญยิ้มค่ะ เขาอยากมาทำบุญแต่ก็ไม่ว่างค่ะ แล้ววันนี้เราก็ได้ ชวนเจ๊อา
จ้าจ้าจ้า
ค่ะเจ๊อาอยู่บางระกำนะคะ ขายปุ๋ยอยู่บางระกำค่ะ เธอชอบทำบุญมาก ค่ะ ก็เดี๋ยวก็เราก็จะมากันอีก เราก็จะไปกันอีกนะคะ ก็ขอเชิญชวนค่ะ เห็นสภาพแวดล้อมแล้ว เมื่อกี้ขึ้นบ้าน จะตกบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าบันไดจะหักแล้วค่ะ <laughs> มาก็เสี่ยงๆเหมือนกัน แต่เขาก็สามารถอยู่ได้ แต่เราเราบอกตรงว่าเราอยู่ไม่ได้ เห็นสภาพแล้วสงสารมาก ขอเชิญชวนนะคะ ชาวพิษณุโลกหรือ คนข้างเคียงที่อยากจะมาร่วม ดูแลผู้ยากไร้หรือคนพิการ เชิญชวนนะคะอ่าเชิญเจ๊อาพูดนะเชิญเจ๊อาพูด
จ้าจ้าจ้า วันนี้ก็ได้มากับคุณอ้อย มาในตัวแทนของคุณตั๊กลีลาหรือคุณนุ้ยเชิญยิ้ม รู้สึกดีใจและตื้นตันใจหดหู่เห็นคนไทยเราเนาะช่วยกันร่วมมือร่วมใจ มา เยี่ยมเยียนผู้ยากไร้ดีใจมากค่ะและปลื้มใจที่ได้มาร่วมในงานครั้งนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วก็ ขอบคุณรายการมุมชีวิตด้วยนะคะขอบคุณคุณสุวิทย์มากที่นำพาเรามา อ่ามาได้ได้พบได้เจอกับ คนที่ลำบากนะคะเขาก็อุตส่าห์ไปเสาะแสวงหาติดตามมาให้เราก็ขอบคุณคุณสุวิทย์มากขอให้รายการมุมชีวิตอยู่คู่ บ้านเมืองพิษณุโลกตลอดไปนะคะ ยาวนานค่ะ
ยิ่งร่วมบริจาคยิ่งดียิ่งรวย
ค่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ
ค่ะ
ยิ่งบริจาคเยอะๆยิ่งจะรวยค่ะ
ค่ะถูกต้องเลยถูกต้องเลย
ค่ะ
ทางรายการขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกร้านดวงดีศูนย์รวมพระบูชาร้านตัดชุดกีฬารุ่งสปอร์ตพยงปิโตเลียมร้านโชคเจริญพาณิชย์ถนนสนามบินสถาบันสอนภาษา My English ร้านโอท็อปสมุนไพรบึงพระที่ให้การสนับสนุนรายการดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและส่วนรวมมาณโอกาสนี้ทางรายการของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของนายรัฐมีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นหากคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านพบเห็นคนที่ยากจนคนพิการผู้ด้อยโอกาสทางสังคมเพื่อให้บุคคลเหล่านี้ได้มีชีวิตที่ดีอยู่ในสังคมได้ต่อไปกรุณาแจ้งขอความช่วยเหลือมาได้ที่รายการมุมชีวิต หรือหน่วยงานและองค์กรใดที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมกิจกรรมกับทางโครงการเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์หน่วยงานของท่านกรุณาแจ้งความประสงค์มาได้ที่รายการมุมชีวิตตามหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ท้ายรายการติดตามรับชมรายการมุมชีวิตย้อนหลังได้ทาง YouTube โดยพิมพ์มุมชีวิตพิษณุโลกตามด้วยตอนที่ท่านก็จะไม่พลาดในการรับชม คุณผู้ชมคะ สองครั้งในการลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือบ้านหลังนี้ ด้วยสภาพบ้านที่แย่และความเป็นอยู่ที่แสนจะลำบาก ความช่วยเหลือของเรานั้นช่วยได้จนสุดความสามารถของเรา แม้สภาพบ้านจะทรุดโทรมอย่างที่เห็น อย่างน้อยกำลังใจเล็กๆน้อยๆที่เรามีให้ครอบครัวนี้ ก็สามารถทำให้เขานั้นยิ้มได้อย่างมีความสุข แม้จะเป็นช่วงสั้นๆ แต่สำคัญมากสำหรับพวกเขาที่ยังรอความหวังอีกต่อไป และนี่คืออีกหนึ่งครอบครัวที่ทางทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิต ได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมถึงบริษัทห้างร้านต่างๆ และประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลก ทำความดี ถวายแด่ องค์ราชัน และองค์ราชินีของเรา
ชีวิตนี้มุมดีๆมีทุกคน มีตัวตนแต่ละคน กลับอ้างว้าง ให้รางวัลชีวิตเขาไกลอับปาง เป็นตัวอย่างคนรุ่นหลัง ยังศรัทธา มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา ถูกทอดทิ้งเพราะสังคม ไม่นำพา การเวลากลืนเข้าไป ไม่เลี้ยวแล คุณค่าเขามีเพียงเงาใครไม่เห็น แอบซ่อนเร้นไม่ได้เป็น ตามกระแส คนดีๆอยากให้มีคน take care กลัวท้อแท้กำลังใจ ให้เขาเอ่ย มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา ถูกทอดทิ้งเพราะสังคม ไม่นำพา การเวลา กลืนเข้าไป ไม่เลี้ยวแล